สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็ได้เวลาเริ่มเอาต้นไม้ดอกไม้ลงดินแล้วครับเอาลงดินแล้ว ตอนนี้กำลังเข้าหน้าหนาวตอนนี้ เข้าหน้าหนาวแล้ว ในต้นเคเมเลีย ดอกเคเมเลียตอนนี้ก็เริ่มเริ่มจะเป็นดอกจูมแล้ว ดอกจูมกันเริ่มจะบานกันแล้ว หลังจากย้ายมาจากบ้านหลังเก่าครับ บ้านหลังเก่าย้ายมามาอยู่ตรงนี้กัน แล้วก็เริ่มทยอยลงดินกันภายในสองมันจะไม่เกินสองหรือสามเดือนนี้ หลังจากนั้นก็จะสายเกินไปแล้วจะไม่จะไม่ทัน ต้องรีบกันครับ รีบมาลงดินกันตอนนี้ เพราะว่ากำลังอยู่ในช่วงหน้าหนาวอยู่ตอนนี้ เอาลงดินแต่เฉพาะเฉพาะช่วงหน้าหนาวหน้าร้อนนี่เอาลงไม่ได้เลย ดูฝั่งนี้ดิ พวกลุงเอาลงกัน งานเยอะครับตอนนี้งานเยอะมากเลย นี่กระถางที่เอาลงดินเสร็จแล้ว นี่ ข้างหน้านี้จะพยายามเอาต้นเอเซเลียครับเอเซเลียลง ลงนำนำหน้า เอเซเลีย ด้านหลังก็จะเป็นดอกเคเมเลีย อย่างเคเมเลียต้นนี้ ต้นนี้อย่างเห็นอยู่ในรูปนะครับเอามาจากบ้านหลังเก่าขูดมานะ คาเมเลียดีไซน์เนี่ยลุงชอบมากเลยพันธุ์นี้สวยดี นี่แกเริ่มเป็นดอกจูมให้เห็นละนี่ คาเมเลียดีไซน์ครับดอกสวยงามมากเลยลุงชอบเลยขูดมาขูดมาต้นใหญ่ๆสูงๆอย่างเงี้ย ประมาณเกือบสองเมตรต้นเนี้ย เกือบสองเมตร ขนมากันย้ายมากันเต็มเลยเลยนะ นี่มาฝั่งนี้ดิ ผลงานนี้ทำกันจะจะเนรมิตสวนหน้าบ้านตอนนี้ให้เป็นสวนดอกไม้กันเต็มที่เลยตอนนี้เอเซเลีย นี่คือเอเซเลียเนาะเห็นในรูปเอเซเลียสวยๆงามๆจากบ้านหลังเก่าแล้ว ลุงพยายามจะขนมาเท่าเอาเท่าที่จะเอามาได้ ต้นใหญ่ก็เอามาไม่ไหวเนาะเอามาได้ต้นเล็กครับ เจ้าเคมาเลียของเรากำลังเริ่มเป็นดอกจูมไม่เห็นแล้ว ปีนี้ได้เห็นดอกแน่ครับปีนี้ได้เห็นดอกแน่ แต่ลุงเดินผ่านตรงนี้หน่อย นี่ พันนี้ก็สวยนะพันพันนี้ดิลุงซื้อมาปลูกกันนะพันเนี้ย ถ้าพันนี้สวยๆไม่ได้เราลุงจะซื้อมาปลูกมาปลูกทันทีเลย นี่นี่ นี่พันนี้สวยนะ มันเป็นดอกจูมมาเห็นแล้วนะดอกจูมเยอะเลย ต้นเล็กๆหน่อยนะนะยี่สิบเจ็ดดอลครับตัวนี้ ยี่สิบเจ็ดดอลประมาณหกร้อยบาท ตัวนี้หกร้อยบาท เอเซเลียรอลง แถวหน้า ดูดิหน้ารั้วเนี่ยนะ ทางหน้านี่คือเอเซเลียแล้วก็เคเมเลียผสมประสานกันไป ลุงจะพยายามพยายามจะทำ อ่าแนวแนวแนวด้านหน้านี้เป็นดอก เอเซเลียให้หมดเลยนะตามแนวรั้วรั้วนี้ แล้วชั้นที่สองจะเป็น กุหลาบพันปี กับ เคเมเลีย แล้วก็ชั้นที่สามด้านด้านหลังนี่ลุงพยายามจะเอาจะเอาไฮเดรนเยียลงครับ ด้านเนี้ยไฮเดรนเยียลง งานเยอะครับนี่งานเยอะมากเลยตั้งแต่พยายามจะทำให้ได้ ก็เป็นค่อยไปกัน แต่จะเร่งให้เสร็จภายในสองเดือนนี้ สองเดือนนี้นะเพราะว่าหน้าหนาวจะหมด สองเดือนก็หมดแล้ว หมดก็ ลงดินไม่ได้ไม่ได้กันแล้ว นี่ในในในนี้ก็คือ ขนย้ายมาจากบ้านหลังเก่านะขนย้ายมากัน นี่ต้นเฟิร์นต้นอะไรเต็มเต็มไปหมดเลย เยอะแยะ กุหลาบพันปี ต้นเฟิร์นเคเมเลีย ใส่กระถางไว้เต็ม เอามาเท่าที่เอามาได้ครับนี่ตั้งแต่ ปีกลายนี้เนาะปีกลายนี้ ปีนี้เราก็มาอยู่ตรงนี้ถาวรกันแล้วต้องเริ่มลงดินกัน ดูว่าเต็มที่กันสิ วันนี้ลมแรงไปหน่อยเนี่ยไม้ต้องเอาไม้มาดันหน่อยนะอย่างนี้ไม่ได้เลยเนี่ย ลมแรง โอ้ยตายลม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  แนวหลังนี้เคเมเลียกับกุหลาบพันปี ตายถ้าพักลงต้องเอาไม้มาดันนะต้นไม้เนี่ยไม่ดันไม่ได้เลยนะลมแรงแรงอย่างนี้ โอ้งานเยอะครับเยอะมากจริงๆก็เป็นค่อยไปกัน หน้า บ้านเก็บของ ลุงพยายามจะทำเป็นสวนหย่อมตรงนี้นะ ทำเสร็จ ยังไม่นานนี่ตรงนี้ พันปีครับ ไปทีนี้ลุงก็ขออนุญาตทำงานต่อก่อนเนาะ ก่อนจะมืดจะค่ำ เดี๋ยวรอรอให้สักพักหนึ่งจะออกดอกถ่ายทำให้ทัวร์ให้ชมกันอีกอีกรอบหนึ่งนะครับผม ไปไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม ไปสวัสดีครับผม